เปลี่ยนสีผมรับวันวาเลนไทน์สีผมของเรามันติดดีติดทนติดนานติดจริงจังวะ คนวันนี้นะคะจะมาเปลี่ยนสีผมกันอีกแล้วนะคะ เปลี่ยนสีผมครั้งนี้ก็แน่นอนว่ามันคือการเปลี่ยนสีผมรับวันวาเลนไทน์ <laughs> แต่ว่าไม่อยากจะเปิดแมสเยอะทุกคนจริงห้องนี้มีคนเยอะค่ะ สีผมเดิมปกติแล้วตอนนี้มันก็จะเป็นสีเทาๆนะคะ แล้วก็สีเทาจริงๆก็มีความเริ่มหลุดอะไรแล้วแหละ เจก็อยากจะเปลี่ยนสีใหม่นะคะ ให้เป็นสีที่มันสว่างสดใส อย่างที่บอกว่าเจ๊จะเปลี่ยนสีผมทุกอาทิตย์นะคะ ก็ตามความฝันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูผมข้างหลังนิดนึงก่อนว่าผมข้างหลังเป็นสีอะไรนะคะ นี่ทุกคน ผมข้างหลังนะก็จะเป็นเทาๆ แล้วก็ผมที่งอกขึ้นมาใหม่นะก็จะมีความเหลืองนิดนึงด้วยนะคะ เห็นไหมแต่เราก็จะไม่ฟอกใหม่นะ วันนี้เราจะไม่ฟอกใหม่เราจะลงสีเลยนะคะ เพื่อพิสูจน์ว่าสีผมของเรามันติดดีติดทนติดนานติดจริงจังนะคะ อันนี้คือสีผมที่โรงงานเจผลิตเองด้วยนะคะ เรามาลองดูกันค่ะว่าเจ๊จะทำสีผมอะไรนะคะ ตื่นเต้นด้วย
อาจารย์มิกอันนี้ลงไป เพียวๆได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ เพราะจริงๆพื้นผมได้ระดับแล้วเนาะก็สามารถลงในผมที่แห้งได้เลย
แคปชั่นบอกว่าทำสีผมทุกอาทิตย์ตามปณิธาน เพราะฉันเป็นประธานบริษัท เนี่ยแหละคือบอกว่าแหวกเขาเรียกว่าแหกคอกสุดๆ เพราะว่า วาเลนไทน์อะไรๆก็สีชมพูสีแดงอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่าสีม่วงมันก็ไม่ได้แปลว่าอกหักนะ แต่มันคือสีแห่งความมั่นคง <laughs> ว้า จริงหรือเปล่า หรือว่าพูดเอาเอง แล้วเราเฉลยแล้วเหรอว่าเราทำสีม่วง
โอ้โหขนาดนี้
คนเราทำสีนี้นะคะ ก็คือจะเป็นอันนี้คือไม่ได้ล้างสีไม่ได้อะไรเลยนะ เพราะว่ามันเป็นสีที่สามารถลงได้เลยนะคะ ถ้าพื้นผมสว่างนะคะแล้วก็มันเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของโรงงานเจที่เจผลิตขึ้นมานะคะ
ใช่อัน
ตัวนี้ก็ coming soon มากๆแล้วนะคะ ช่วงประมาณต้นมีนาก็น่าจะมีครบทุกสีใช่ปะเป็นสีแห่งความ
สิริมงคลมณโฑ จริงๆสีนี้จะได้จะได้ตั้งแต่ต้นต้นเดือนนี้เลยนะคะต้นเดือนกุมภา
จริงเหรอใกล้ออกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค ยังไม่มี product อะไรมาให้โชว์ เพราะว่าตอนนี้คือยังกำลังผลิตอยู่นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ก็ยังไม่ได้ของ ก็คือทุกอย่างมันแบบเป็นโปรเจกต์ที่แบบค่อนข้างจะแบบมาเร็วเค็มเร็ว ให้อยากให้ทันสงกรานต์อะไรเงี้ย แต่ว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่เจ๊ภูมิใจมากเลยนะ เพราะว่าทีมงานของเจ๊คือแบบสามารถแบบรีบงานทำงานกันทดลองกันจนแบบเหมือนรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ให้มันงานมันเสร็จได้แบบก่อนสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะทันในช่วงสงกรานต์ใครที่ได้ใช้เจ๊บอกเลยว่าจะลืมหลาย ๆ อันที่เคยใช้ไปเลย เพราะว่าบางทีอะแว็กที่มีปัญหา สีเขาเรียกทรีทเมนต์สีที่มีปัญหาส่วนใหญ่คือจะติดหนังหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ของเจ๊คือไม่ติดนะนะคะ เวลาใช้ก็คือแบบว่าสีติดแน่นติดทนติดนาน แล้วก็ทำสีอย่างนี้ไปเลย แล้วเดี๋ยวสักระยะหนึ่งนะสระไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆแบบพาสเทล มันจะค่อยละมุนไปเรื่อยๆๆๆแล้วทุกคนจะต้องแบบปลื้มปริ่ม อันนี้แบบว่าอยากจะอวดนะ อยากจะอวด เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะว่าสีที่ล้างออกมาแล้วจะเป็นยังไง เพราะพื้นผมเจ๊เป็นสีเทาไง เจ๊ก็ทำสีนี้ทับเลยนะคะทุกคน
หนึ่งสองสามสาม
เอ้ย
เอ้ยอะ
ม่วงจริง
ทำอยู่เด้อ
ม่วงจริงม่วงไหน
ดีนะม่วงม่วงม่วงถือว่าไม่ใช่ม่วงแดงอะให้เวลาอีกอาทิตย์กว่ารับรองเลย
ม่วงไหนจริงจริง น่าจะลาเวนเดอร์สวยอยู่
ฉันว่า
เป็นไงบ้างคะเจ๊
สวยนะรู้สึกหน้าเข้มขึ้นด้วยนะ หน้าขาวดีเข้ากับหน้าไงไม่รู้บอกไม่ถูก
ชอบชอบ
อู้ครับผม สีผมสวยไหม อันนี้นะคะก็เป็นสีผมที่เราทำเสร็จในลุควันวาเลนไทน์ของปีนี้ค่ะทุกคน ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมวาเลนไทน์ปีนี้เจ๊ถึงใส่เป็นสีม่วงนะคะ เพราะว่าวาเลนไทน์ปีนี้ของเรานะคะ เราจะไม่ใช่สาวหวานที่จะมาใส่อะไรเป็นสีชมพูแล้วทุกคน เราต้องเปลี่ยนเป็นสาวมั่นนะคะ แต่ก็ยังคงความอ่อนโยนอ่อนหวานด้วยการใส่สีม่วงและทำสีผมเป็นสีม่วง ทั้งนี้ทั้งนั้นสีม่วงยังเป็นสีแห่งความแบบลึกลับมุ่งมั่น ร่ำรวยเฮงๆปังๆด้วย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตรุษจีนปีใหม่วาเลนไทน์เราก็ต้องเอาเฮงเอาปังไว้ก่อน เฮงปังไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองค่ะ แต่ถ้าใครเป็นโสดคุณจะเฮงปังในเรื่องของผู้ชายด้วย ยังไงนะคะก็ happy วันวาเลนไทน์นะคะทุกคนแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ โชว์สีผมโชว์สีผม บ๊ายบาย